สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องเตียงจะพาทุกคนนะคะมาดูประชุมนะคะ งานที่จะเตรียมรับน้องใหม่ของคณะมนุษยศาสตร์ครั้งแรกทุกคนก็มีงานรับน้องของชมรมลาวด้วยนะทุกคนตอนเย็นนี้น้องเตียงก็ได้มาช่วยงานด้วย
และ
แล้วก็ได้ลองใส่ชุดทีม เอ้ยพูดผิดเป็นชุดสาวหนุ่มของประเทศลาวนะคะ ทุกคนขอบอกเลยว่าทุกคนไม่ได้เห็นชุดนี้มานานมากๆแล้วนะคะก่อนที่จะไปดูกันนั้นน้องเตียงก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศในงานประชุมของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ
แต่ว่า
ทุกคนซึ่งจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือมาเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะคะ เพราะว่าบางท่านก็บางห้องก็มีเรียนนั่นเองค่ะ ก็คือเอาตัวแทนจากห้องตัว นั้นมานะคะ แต่ว่าน้องเตียงเป็นน้องๆปีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่นะคะ ได้เตรียมจัดการต้อนรับน้องนะคะ รู้สึกน้องเตียงก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็พี่ๆเองก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันนะคะ เพราะนี่ก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันของพี่ๆเขาและทุกคนเชื่อไหมทุกคนว่าในการจัดเตรียมรับน้องครั้งเนี่ยทุกคนคือจัดในมหาลัยนะคะ
นะคะ
ทุกคนแล้วก็เป็นการจัด พิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ทุกคนถ้าเป็นที่ลาวก็จะเรียกคำว่า มัดผูกแขนหรือว่าเฮ็ดมักเป้งเฮ็ดขวัญน้อยนั่นเองค่ะงานนี้นะคะจะจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
29 นะคะ ทุกคนก็คืออาทิตย์หน้าวันจันทร์นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าส่วนงานชมรมของลาวนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 22อ่ะจัดขึ้นวันที่ 22 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้นั้นจะปล่อยไปลงวันที่เท่าไหร่ แต่คงไม่ห่างไกลจากวันที่ 22 แน่นอนการต้อนรับน้องของชมรมลาวนะคะ
ส่วน
ก็เป็นการจัดแบบลาวเลยค่ะทุกคนครั้งนี้แหละทุกคนคนไทยนะคะ จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่ลาวมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็จัดขึ้นในมหาลัยที่เป็นมหาลัยโด่งดังในประเทศไทยเป็นอันดับ2ของโลกถ้าเป็นเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาบอกเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนว่าถ้าใครนั้นได้เข้ามามหาลัยนี้แล้วนะคะ จะรู้ถึงคุณธรรมเลยทีเดียว รู้ว่าอะไรดี รู้ว่าอะไรไม่ดีและควรประพฤติตนอย่างใด ให้ตัวเองนั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นน้องเตงไม่ได้แต่ชมแต่อย่างใดนะคะ
อันนี้
ทุกคนไม่ได้มีใครบอกมาให้ชมนะคะ นี่คือ มหาลัยทำให้เห็นแบบนี้ค่ะน้องเตงถึงสามารถพูดได้ แล้วน้องเตงเป็นคนที่จริงใจต่อการพูดมากเลยทุกคนไม่เชื่อน้องตุ๊กนะคะว่าในมหาลัยของประเทศไทยนั้น
ถ้า
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเท่าเพียงใด ทุกคนลองไปถามคนที่เคยเข้ามาเรียนในประเทศไทยก็ได้ว่าในประเทศไทยนั้น มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็น่าสนุกมากและเพื่อนๆก็น่ารักและเป็นกันเองด้วยมหาลัยนี้นะคะ
และใน
ทุกคนก็คือว่าทั้งตัวเองอะเรียนสายภาษาอังกฤษใช่ไหมคะทุกคนสาขาภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนเวลาที่จะใช้หรือว่าทดสอบภาษาอังกฤษ หรือพื้นฐานของภาษาอังกฤษของตัวเองอย่างเงี้ยองเองก็สามารถพูดคุยกับสาวต่างชาติได้เลย เนื่องจากว่ามหาลัยนี้นั้น ชาวต่างชาติมาเรียนเยอะมาก ซึ่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยนะคะ ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยที่ มีนักศึกษาจากต่างประเทศเข้ามาเรียนเยอะมากมากที่สุดของมหาลัยนี้นั่นก็คือประเทศเมียนมานั่นเองนะคะ
และ
เข้ามาเรียนเยอะมาก และมีชาวเวียดนามมาเรียนเยอะมากเหมือนกัน จีน เวียดนาม อินเดีย เนปาล ลาว และมาเลเซีย คือมีเยอะแยะมากมายจริงๆ ถ้ามาเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มีทั้งพระเณร ฆราวาส คนธรรมดาก็สามารถเข้าเรียนได้คนไทยนะคะ
มี FC
ซึ่งเป็นคนภายในประเทศไทยจริงๆเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าในมหาลัยนี้นั้นฆราวาสก็สามารถเข้าเรียนได้ด้วย แต่ความจริงคือ เข้าเรียนได้นะคะ แล้วก็เปิดให้เข้าเรียนมานานแล้วด้วย และครั้งนี้นะคะน้องเตงก็รู้สึกดีใจมากๆ ที่น้องเตงเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นสื่อให้กับมหาลัย และทำให้ทุกคนนั้นได้รู้จักมหาลัยนี้มากขึ้น ว่าฆราวาสก็สามารถเข้ามาเรียนได้นั่นเองค่ะ
และในการ
ประชุมรับน้องครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือมีอยู่ว่ามีการจัดเตรียมแบ่งหน้าที่ ส่วนน้องๆไม่ได้มีอะไรทำเลยนะคะ ก็คือมานั่งฟังว่าพี่ๆเขาจัดแจงอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีพระอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ที่อยู่ในคณะจิตวิทยามาร่วมด้วยนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ออกคำสั่งหรือว่าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายรายละเอียดก็จะเยอะมากๆเลยนะคะการผูกแขน
แล้วก็มี
อาหาร การกินน้ำเครื่องดื่ม คือมันเป็นอะไรที่แบบ อยากให้ถึงวันนั้นเร็วมากๆนะคะเพราะน้องเตงก็รอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีการฟ้อนรำด้วยนะทุกคน และหนึ่งในนั้นก็มีน้องตุ๊กด้วย แล้วน้องเตงก็จะได้รำไทยด้วยนะทุกคน น้องเตงก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ส่วนรำไทยนะคะน้องเตงจะอยู่ที่ EP หน้านะคะ ทุกคนว่าในการฝึกซ้อมนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ และเป็นครั้งแรกของคนลาวด้วยที่จะได้ฝึกซ้อมรำไทยนั่นเองค่ะ
และ
ตั้งแต่น้องเตงได้เข้ามามหาลัยนี้นะคะ น้องเตงได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายจากเพื่อนๆและ อาจารย์ทั้งหลายนะคะ ที่ท่านนั้นได้พร่ำสอนน้องตุ๊กนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพูดคำพูดคำจาการเป็นอยู่ของที่ไทยว่าจะอยู่ยังไงให้มีความสุขและเข้ากับเพื่อนๆและเข้ากับสังคมได้มหาลัยนี้นะคะ
เข้ามามหา
จะรู้สึกหรือว่ารู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นกันเองและเหมือนพี่เหมือนน้องกันมาก ให้การช่วยเหลือนับตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนไปถึงเรื่องที่สำคัญ การทำวีซ่าเพราะว่าคนชาวต่างชาตินะคะ เรื่องทำวีซ่าอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่ถามว่ายากไหมมันก็บางคนก็แอบจะยากอยู่นะคะ เพราะเอกสารของบางคนน่ะก็อาจจะแบบไม่ตรงกันหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยทุกคนพี่ๆหน้ามหาลัยนะคะ ทุกคนก็ช่วยอย่างเต็มที่ช่วยจนถึงขั้นที่สุดจนคนนั้นได้เรียบร้อยค่ะ
ที่พูดว่า
ได้เรียบร้อยคือไม่ได้อะไรนะคะ หมายถึงว่าช่วยอย่างเต็มที่จนสำเร็จนั่นเองค่ะ และในการต้อนรับน้องครั้งนี้นะคะ
และ
รุ่นพี่นะคะก็ได้ถามน้องตุ๊กมาว่า แล้วรุ่นน้องล่ะอยากได้อาหารในแบบไหน น้องตุ๊กเองก็เลยบอกว่าขอเป็นแกงหน่อไม้ได้ไหมคะ คือไม่ได้กินนานแล้วและอยากกินมากๆด้วยยังรอลุ้นเหมือนกันนะคะ
และน้องตุ๊กเองก็ยัง
ว่าแกงหน่อไม้ท่านจะมีไหมเอ่ย หรือว่าพี่เขา ไม่ค่อยเพราะว่าคนไทยส่วนมากก็ไม่ค่อยชอบกินแกงหน่อไม้เท่าไหร่ถ้าเป็นคนไทยจริงๆนะคะ แต่ว่าในมจรนี้นะคะ ก็คือมีหลายประเทศอยู่ร่วมกันนะคะ คนไทยก็มีอีสานก็มีลาวก็มีอย่างที่ลุงตุ๊กว่าแหละว่ามีหลายประเทศเข้ามาร่วมกันนั่นเองค่ะมี
และก็มี
FC คนไทยนะคะ ถามน้องตุ๊กเข้ามาว่าคนลาวส่วนมากมาเรียนที่ไทยอ่ะเรียนคณะอะไร แล้วชาวต่างชาติและแต่ละประเทศล่ะเรียนสาขาอะไรคณะอะไรแล้วคนไทยล่ะ ชอบเรียนอะไรสาขาอะไร เดี๋ยววันนี้น้องเตียงจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดเลยนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะ
สำหรับ
ส่วนมากนะคะก็จะมาเรียนคณะมนุษยศาสตร์ค่ะทุกคน เพราะว่าคณะมนุษยศาสตร์นั้นเป็นสาขาของภาษาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีหลายสาขาให้เลือกเรียนด้วยนะคะเป็นคนไทยแท้นะคะ
แต่ถ้า
ถ้าจะถามว่าเรียนคณะอะไร คนไทยหลักๆเลยนะคะ จะเรียนคณะครุศาสตร์และคณะสังคมศาสตร์ค่ะพุทธล่ะ
แล้วคณะ
มีคนเรียนเยอะไหม คณะพุทธนะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ มีทั้งคนลาวและชาวต่างชาติ แล้วก็คนไทยปะปนกันไปนะคะ
และ
ตัวเองก็เป็นคนลาวคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ภาคภูมิใจในมากๆในประเทศไทย เพราะเป็นความฝันและเป็นความหวังตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเข้ามาเรียนในประเทศไทยค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงความฝันนั้นแล้วนะคะ ก็คือได้เข้าเรียนมหาลัยประเทศไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะนะคะ
ส่วนที่เหลือ
ก็คือตั้งใจเรียนค่ะทุกคน ตั้งใจเรียน ตั้งใจพากเพียร ตั้งใจทำคลิปหาเงินส่งตัวเองเรียนให้จบนะคะ ถ้าเป็นไปได้น้องเตียงก็อยากจะเรียนให้สูงๆเลยนะคะ ถ้ามีเงินส่งนะ แต่ว่าก็พยายามเก็บอยู่ค่ะหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วนะคะ
ก็
ทุกคนน้องเตียงก็จะพาทุกคนนะคะ มาจัดเตรียมงานช่วยพิธีนะคะ ที่จะจัดเตรียมขึ้นพรุ่งนี้นะคะ เป็นของชมรมลาวนะคะ ในการเตรียมต้อนรับน้องใหม่นั่นเองชมรมลาวนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มของคนลาวที่เรียนในมจรเป็นนิสิตลาวที่เรียนในมจรทุกปีทุกชั้นเลยค่ะ ทุกปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ทุกคนน้องเตียงจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าคนลาวที่มาเรียนในมจรนั้นมีกี่คน
พรุ่งนี้
และมีเยอะขนาดไหน และละเอียดจะอยู่คลิป EP ต่อไปนะคะ และเสื้อที่น้องเตียงจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูที่เป็นเสื้อสีฟ้าแขนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นธุงหรือว่าเป็นธงของชาติลาวนั่นเองค่ะ เป็นเสื้อชาวหนุ่มของประเทศลาวนะคะ นี่นำมาจากประเทศลาวเลยนะทุกคนเพื่อมาใส่เพื่อเข้าพิธีนี้ก็คือผู้หญิงใส่นั่นเองค่ะที่เป็นฆราวาสคือน้องเตงไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีไหมแต่น้องเตงแทบที่จะไม่เห็นเลยว่าคนลาวเป็นฆราวาสไม่มีส่วนมากก็จะเป็นพระเณรแล้วก็เป็นหลวงพี่แล้วก็เป็นครูบาหมดเลยนะคะ
คนลาว
แต่ว่าฆราวาสนะคะ ก็มีเยอะเลยค่ะที่เป็นผู้หญิงนะคะส่วนมากนะคะ
และ
พระเณรนะคะ ทุกคนที่บวชเรียนนะคะ ทุกคนส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นจากทางประเทศลาวก็มีเยอะนะคะ ทุกคนและก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นคนจากทางแขวงจำปาสักแล้วก็หลวงพระบางนั่นเองค่ะ คนภาคกลางอย่างเช่นน้องตุ๊กเองกับพี่อาเฟยก็น่าจะมีแค่2คนเนี่ยละมั้งและทุกคนเชื่อไหมว่าน้องตัวเองอะลองใส่เสื้อตัวเนี้ย แล้วลงไปข้างล่าง แล้วคนก็มองกันเยอะมาก และเขาก็บอกว่านี่คือเสื้ออะไรหรอทำไมสวยจัง คือเตียงก็เลยบอกเขาไปว่านี่คือเสื้อของประเทศลาวค่ะ เป็นเสื้อชาวหนุ่มหรือว่าเป็นเสื้อชุดกันนองเอ้ยเป็นชุดนักศึกษาของประเทศลาวนั่นเองก็ต้องขอบคุณ
น้องตุ๊กเอง
FC มากๆเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดนะคะ ส่วนผื่นที่ขึ้นบนตามใบหน้านะคะ ทุกคนรายละเอียดจะอยู่ที่คลิปต่อไปนะคะ ซึ่งน้องเตียงได้ไปพบหมอไปหาหมอมาแล้วค่ะ ก็นั่นแหละอยู่คลิป EP หน้านะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงทุกคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุก
ที่เป็นห่วงอาการของน้องตุ๊ก แต่ว่าตอนนี้อาการเหนื่อยก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าอาการผดผื่นยังขึ้นอยู่เลยนะคะ ทุกคนซึ่งเตียงก็กลุ้มใจไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่ง หัวหน้าของชมรมลาวนะคะ บอกน้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กร้องเพลงได้ไหมน้องเตียงก็เลยแบบมาซ้อมร้องเพลงนะคะ ทุกคนเป็นเพลงจำปาเมืองลาวนะคะ ทุกคนซึ่งน้องเตียงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเตียงนั้นจะร้องผ่านไหมทุกคน แต่ว่าก็มา test เสียงดูนะคะพรุ่งนี้จะลองฝึกอีกครั้งนะคะ ทุกคนถ้าไม่ผ่านหรือว่าจะเป็นยังไงแล้ว น้องตุ๊กเองนะคะ จะมาบอกทุกคนอีกครั้งนะคะ ว่าน้องเตียงจะได้ร้องไหมแต่น้องเตียงก็จะแอบร้องให้ทุกคนฟังอยู่นะว่าน้ำเสียงของน้องเตียงจะเป็นยังไงพอมี FC ขอมาเยอะเลยว่าอยากให้น้องตุ๊กนั้นร้องเพลงจำปาเมืองลาวให้ฟังหน่อยหรือว่าเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นของประเทศลาวอยากร้องให้ฟังหน่อยอยากฟังเสียงน้องตุ๊ก
มาก
ได้นะคะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะ ทุกคนก็คือเป็น EP ต่อไปก็แล้วกัน EP นี้ก็มาใส่ชุดแล้วก็พามาดู การเตรียมจัดงานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ คนไทยไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่าเป็นงานที่หลากหลายพิธีเหลือเกิน แล้วก็เป็นแบบลาวเราเองเลยค่ะ แล้วน้องเตงนะคะ ก็ได้สัมภาษณ์คนลาวหลาย ๆ คนแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้เอากล้องไปถ่ายนะคะ และแต่น้องเตงได้เข้าไปถามเพื่อนนะคะ ที่เป็นพระนะคะ ทุกคนเป็นนิสิตลาวนี่แหละถามว่ารู้สึกยังไงหรอที่มาเรียนประเทศไทย พระเณรทั้งหลายนะคะ ก็ได้ตอบน้องตุ๊กมาแบบเดียวกันเลยว่ารู้สึกดีใจมาก เพราะว่าที่เนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ระบบการศึกษาดี คุณภาพดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำงานเยอะกว่านั่นเองค่ะทุกคนจบมามีงานรับรอง แล้วก็มีงานทำไม่ต้องกลัวตกงานนะคะ ซึ่งนี่คือคำพูดของคนลาวนะว่าทำงานเรียนที่ไทยแล้วไม่ต้องกลัวตกงานประเทศไทยนั้นมีงานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ที่
อันนี้ขอพูดตามตรงนะคะ ว่าประเทศไทยนั้นมีงานเยอะจริง ๆ อันนี้คือที่แรกก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย หรือว่าเข้ามาอยู่ประเทศไทยเยอะจัง มีน้องๆคนลาวหรือว่าพี่ๆคนลาวนะคะถามน้องตุ๊กเข้ามาว่าปี 1 ปี 2 นี่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษโดยตรงเลยเหรอ ภาษาอังกฤษมีเรียนบ้างนะคะ ทุกคนภาษาอังกฤษจะเรียนเป็นทุกๆของวันพุธนั่นเองค่ะ วันพุธนั่นเองนะคะ ส่วนวันอังคารวันอะไรประมาณวันจันทร์อังคารก็จะเป็นวิชาเรียนรวมนั่นเองค่ะ อย่างเช่น มีวิชาอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าทุกคนฟังนะคะ ก็มีวิชาบาลีนะคะ ทุกคนเป็น ภาษาของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ แล้วก็ภาษากฎหมายทั่วไป แล้วก็สังคมกับมนุษย์ มนุษย์กับสังคมนั่นเองค่ะ
สรุป
เอาง่ายๆเลยว่ามาเรียนที่ไทย เป็นคนลาวมาเรียนที่ไทยนี่สรุปแล้วเรียนตั้ง 3 ภาษาทุกคน ภาษาไทย บาลี อังกฤษ โอ้โห แล้วน้องเตงก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าการจัดเตรียมทำหมากเบงนั้นทำยังไง หมากเบงคืออะไร อันนี้น้องเตงก็ไม่รู้นะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร แต่ที่ลาวเรียกว่าหมากเบงค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหรือเป็นความคิดแล้วก็เป็นพระเณรทำเองด้วยนะ คือเก่งมาก เอาจริงๆ เก่งกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะคะ นี่คือการทำเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำได้สวยและออกมาได้ดีมาก แล้วก็นี่ก็เป็นเงินนะคะ ทุกคน แบบโอ้โห นี่คือแบบการประดับประดาความสวยสดงดงามนะคะ ประเพณีของลาวนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเงินกีบนะคะ ใบ 2,000 กีบนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากที่ไหน
แล้วก็
ก็มีฝ้ายผูกแขนด้วยนะทุกคน อันนี้คือขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้จริงๆ ฝ้ายผูกแขน และที่สำคัญขาดไม่ได้นั่นก็คือ ธงชาติลาวนั่นเอง สวยสดงดงามมาก อันดับหนึ่งในดวงใจเลยทีเดียวพิธีนี้นะคะ
และ
ทุกคนก็คือคนลาวไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสนะคะ ทุกคนมาช่วยกันจัดเตรียมงานอย่างเต็มที่ ช่วยเหลือกันให้ถึงที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องเตงก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกท่านเลยมากๆเลยนะคะ ที่ให้สถานที่ในการจัดพิธีงานต้อนรับน้องของชมรมลาวครั้งนี้นะคะ น้องเตงรู้สึกดีใจมากที่เป็นน้องๆที่ถูกพี่ๆเตรียมต้อนรับนั่นเองค่ะจริงๆนะคะ
เอา
ทุกคน ซึ่งน้องเตงเป็นคนลาวใช่ไหม แล้วก็ไม่เคยเรียนเกี่ยวกับภาษาบาลีเลย เพราะว่าแบบไม่ได้บวชอะไรประมาณนี้ เพราะอีกอย่างก็เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยทุกคน แล้วพอมาเรียนที่ไทยคือมึนตึบเลย แต่ว่าพอเรียนๆไปก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่ามันเป็นภาษาอะไรยังไง ใช้ยังไงการจับสลากของขวัญด้วยนะคะ
แล้วก็มีนะคะ
ทุกคน โอ้โห น่าสนุกมากในงานนี้ รอติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ คือแบบโอ้ สุดยอดจริงๆ แบบลาวจริงๆ บอกเลยนะคะ ว่าคนไทยถึงกับอึ้งแน่นอนเมื่อเห็นสาวลาวใส่ชุดแบบนี้มามหาลัย คือมีแต่คนถามว่าเอ้ย ทำไมเสื้อสวยจัง คนใส่ก็สวยด้วย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้น้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รอติดตาม EP ต่อไปเด้อ